อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ใช้น้ำขนาดไหน โทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับ iPhone 14 เลยจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเนี่ย iPhone 14 เครื่องหนึ่งนี่ทุกท่านทราบไหมครับว่าใช้น้ำอันนี้ไม่ใช่ iPhone 14 นะครับเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าไหนบอก Pegasus ไม่รู้ไม่เห็นใช้ iPhone เลยเวลา Twitter ทำไมใช้ iPhone ไม่ใช้ Android อะไรเนี่ยตอนนี้ใช้ Android อยู่ครับ แต่ว่า iPhone 14 เนี่ยทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่า ทุกท่านทราบไหมครับว่า iPhone 14 เครื่องหนึ่งเนี่ยใช้น้ำทั้งหมด 13,000 ลิตรนะครับเท่ากับเราซักผ้าประมาณ 20 กว่าครั้งได้ iPhone เครื่องหนึ่ง ใช้น้ำเยอะขนาดนั้นในการที่จะผลิตสินค้าที่มันไฮเทคที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้ โรงงานชิปโรงงานหนึ่งใช้น้ำ 1.5 หมื่นล้านลูกบาศก์เมตร 1 ใน 15 ของประเทศไทยเลยนะครับ แค่โรงงานหนึ่งต้องใช้น้ำขนาดนี้ แล้วมันไม่ใช่แค่ปริมาณน้ำอย่างเดียวครับทุกท่าน มันเป็นเรื่องของคุณภาพน้ำในการที่จะทำด้วย เพราะว่าทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ชิปตัวหนึ่งอะนาโนชิปเนี่ย นาโนชิปตัวหนึ่งเนี่ยขนาดแค่ 2 นาโนเมตร เล็กขนาดไหนครับเซลล์เม็ดเลือดพวกเราเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดพวกเราเนี่ยขนาดอยู่ที่ 7,000 นาโนเมตร เพราะฉะนั้นนาโนชิปที่เล็กที่สุดที่อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอนาคตที่เราต้องใช้เนี่ยห่างจากเซลล์เม็ดเลือดที่อยู่ในตัวพวกเราเนี่ย 1,400 เท่า เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันต้องเป็น H2O จริงๆเลยไม่มีอะไรปนเปื้อนเลยต้องเป็น H ก็ต้องเป็น H2 ก็ต้องเป็น 2O ก็เป็น O ไม่สามารถที่จะเปิดได้ไม่งั้นเนี่ยชิปเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทูตไต้หวันบอกผมที่ผู้ว่าปีนังบอกผมว่าในขณะที่มันเป็นวิกฤตทั่วโลกวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ที่มันแบบมาเคาะประตูพวกเราทุกคนเนี่ย มันอยู่ที่ว่าประเทศไหนที่สามารถที่จะคิดเป็นระบบได้ ผู้นำคนไหนที่จะคิดเป็นระบบได้ แล้วสามารถสร้าง ecosystem ที่จะรับ ไอโอกาสเหล่านั้น ไม่ใช่ให้ทำให้วิกฤตเป็นวิบัติอะ นึกออกว่าทำให้วิกฤตเป็นโอกาส ไม่ได้ทำให้วิกฤตเป็นวิบัติต้องทำให้วิกฤตเป็นโอกาส อันนี้มันคือความพร้อมที่คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นรัฐบาลที่จะต้องเข้าใจและสามารถที่จะมองทะลุไปได้ขนาดนั้น ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสามารถที่จะมองไปอย่างทันสมัยและเข้าใจได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากรอยปริของโลกในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นขนาดไหน และสามารถที่จะเห็นว่าต้นทุนชีวิตของคนที่ต้องการให้ความเหลื่อมล้ำมันหมดไป ไปถึงเรื่องของพื้นฐานที่จะทำให้เขาโครงเศรษฐกิจของไทยมันเปลี่ยนไปข้างหน้าเนี่ยมันเป็น ขนาดไหน อันนี้คือสาเหตุที่ เวลาผมคิดกับเพื่อนของผมที่บอกว่า เฮ้ยเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย เปลี่ยนรัฐบาล ให้ไม่เป็นฝ่ายเผด็จการ ผมถึงได้บอกว่ามันไม่พอไงครับ การที่เราจะพูดถึงเรื่องที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดที่เป็นเรื่องที่เป็นรากฐานที่สุดที่มันต่ำที่สุดในพีระมิดกับเรื่องที่มันสูงที่สุดเรื่องที่มันซับซ้อนที่สุดเรื่องที่มันเป็นเรื่องของอนาคตที่สุดให้เรามีพื้นฐานไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนรัฐบาลอย่างเดียวไม่พอเปลี่ยนนายกอย่างเดียวไม่พอสมผัสผัดกระชมไม่พอเก้าอี้ดนตรีไม่พอมันคือต้องเปลี่ยนทั้งระบบเปลี่ยนทั้งองคาพยพ มันไม่สามารถที่จะใช้นโยบายที่มันเป็นเรื่องแบบปะผุแบบแก้ไขปัญหาวันต่อวันได้มันต้องรื้อโครงสร้างมันต้องทำให้โครงสร้างของประเทศไทยไปได้ทำให้โครงสร้างของราชการไปได้ให้โครงสร้างของงบประมาณอย่างที่รองหัวหน้าพูดพรรคพูดมันถึงจะได้เป็นไปได้ในเป็นแบบนี้ อันนี้คือสาเหตุที่เราคิดว่าถ้าจะทำให้ประเทศก้าวไกลให้ประเทศไทยก้าวหน้าก็ต้องพรรคก้าวไกลเท่านั้น ต้องทำ ขอบคุณครับ ต้องทำแบบอย่างที่เราเคยทำมาอย่างที่สสเท้ง ทำกับงบประมาณในการที่จะทำให้มันเป็นดิจิทัลปีแรก เราทำงบประมาณกันนะใช่ไหมเท่าวิธี รู้สึกเลยว่าทำไมเราทำได้มันไม่ดีพอวะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของพวกเราว่าทำดีไม่พอแต่มันเป็นเรื่องของระบบ ที่เขาให้เรา 20,000 หน้ากับเวลา 4-5 วันถูกไหมครับพี่เจี๊ยบ มันถึงได้ไม่สามารถที่จะหาหรือจะเข้าใจว่าไอ้งบประมาณที่มันซ่อนอยู่ต่างๆ Smart City ไปอยู่ที่มหาไทยงบกอรมนซ้ำซ้อนขนาดไหนไปอยู่ที่สำนักนายกแต่มันก็เป็นเพราะคนอย่างสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับทีมงานก้าวกีของพรรคก้าวไกลที่ได้เปลี่ยนการวิเคราะห์งบประมาณไปอย่างสิ้นเชิงโดยการที่เปลี่ยนเป็นไฟล์ CSV และ Digitize ทั้งหมดนี้ทำให้การเป็นสสในการตรวจสอบงบประมาณของประเทศไทยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เปลี่ยนไปทั้งระบบ ไม่ได้พึ่งว่าคนนี้เก่งบัญชีหรือไม่เก่งบัญชีไม่ได้บอกว่าสสคนนี้เรียนบัญชีหรือไม่เรียนบัญชีมาก่อนแต่สามารถทำทั้งแพลตฟอร์มให้ใครที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้สามารถที่จะตรวจสอบงบประมาณและทำหน้าที่ตรวจภาษีให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ปรบมือดังๆให้กับสสเท้งของเราครับ